เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม
Nope.
เพิ่งตื่น <laughs> ผมเพิ่งตื่น ช่องเรามันเลียวอยู่แล้วแหละแต่ผมก็ต้องพยายามรีบตื่นมาเล่นนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงานแล้ว ประเด็นเลยก็คือไม่รู้ว่าจะเล่นเรืออะไรให้ดูกันอะ เพราะงั้นเราสุ่มกันเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
Nope.
นะทุกคนงั้นเรามาสุ่มกันในนี้ก็จะมีเรือ จี เค ยามาโตะ มัมโบโล มิฟูรี่ เจนบา โอไอโอ โคลัมโบ แล้วก็เคมลินนะ <laughs> ที่คัดๆมานี่ก็เป็นเรือที่น่าจะพร้อมรบที่สุดแล้วสกง skill อะไรก็มี แล้วก็พอที่จะเก็บเงินได้ก็พวกเป็นเรือพรีเมียมแหละ แต่ก็มีเรือในสายวิจัยอยู่ เพราะงั้นเราก็มาทำการสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go ได้อะไรก็เล่นอันนั้นแหละ ตอนเนี้ย ได้อะไร จี เค โอ้โห กระสอบทรายของ World of Warship ไม่อยากจะเล่นเลยลำนี้เนี่ย โอเค ตามนั้น ไปเราลุย โอ้ย ยัง ยังไม่ตื่นอ่ะ กัปตันเรือยังไม่ตื่นเลยเว้ย ยังแบบฟลืมฟลือเหมือนแบบลุกมาจากเตียง เฮ้ยศัตรูมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอ้เหมือนเรือดาวส่วนใหญ่ไปอยู่ทางนู้นกัน คือตอนนี้มีเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นแบบเรือดาวอ่ะ เอาเรือเรือดาวถอย เยี่ยมครับ ตรงนี้มีอิซุโมะ ดูก่อนมีใครอยู่หลังบ้านได้ไหม พี่แกตรงมาเร็วเฮ้ย เฮ้ยพี่แกตื่นหรือยังวะ ทำไมพี่แกตรงมาเลยอ่ะ ไอ้นี่อย่าไปยิงเลยมันหลบได้อยู่แล้ว จับไปเลยแล้วกัน ชุดแรก โดนไหม โอ้โหกระสุนอย่างเบี้ยวเลย โอ้โหกระเด้ง อ้าวปืนเยอรมันเนี่ยนะ ขอให้ได้ขอให้โดน เออให้มันเข้าหน่อยเถอะจะกระเด้งอะไรกันนักกันหนาครับ แล้วดูเหล่าเรือแล้วตะเวนผมที่แม่งหนีก็ไปนู่นหมดแล้ว ให้ตายเถอะ ยิงเหนือเหนือหน่อย เดี๋ยวฝึกหนึ่งศูนย์สองดีกว่า ไหนโดนไหม โอ้โหกระเด้งอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย สี่ลูกแล้วทะลุ ไป เออยิงกันอยู่นี่แหละ <laughs> ทำไมกระสุนมันดูปิวๆจังเลยวะไอ้ลูกเมื่อกี้ โอ้ ผมก็เป็นกระสอบทรายแห่ง World of Warship จริงๆเลย ผมไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อนี้ให้นะแต่แบบ มันของแท้อะชื่อเนี่ย ไปชุดหนึ่งเอา ขอมันแม่นหน่อยเถอะ ไม่เป็นไรขอจอดดีๆด้วย เออดูเปิดด้านข้างยังไม่ซิทาเดลอะอะ อ่ะคิดดูอะ ผมนึกเงือดไหล โอ้โกในแกนซอยโกในแกนซอย ดีมากพวก reload เดี๋ยวลำนี้เราจัดการเองพวก เร็วๆหน่อยเร็วๆ ไป โอ้ทุกลำพร้อมใจยิงอิฟุโมะ โจมละมั่งแหละ ให้ผมเถอะ
Nope.
โอ้ เสียเวลาเวลามาก โอ้โหมีชิกิชิมะมาอีก ที่มันมีแต่พ่อแม่ยามาโตะกันทั้งในเลยไงวะเนี่ย เนี่ยเราก็ชอบยิงเราด้วยนะไม่ต้องห่วงหรอก โอ้มีคนยิงมาเพื่อน เตรียมตัวรับกระสุน มันชอบยิงเราอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยโอ้โหโคตรแรง เบื่อมากเลย เรือกระสอบทรายเนี่ย ไม่เอาเราหันท้ายแล้วยิงคนเด้ก่อนดีกว่า ไอชิกิชิมะไว้ที่หลังเลย
Nope.
ไป โอ้ภูเขา เออมันเข้าห้องนิรภัยหน่อยพี่ ผมจะยังไม่ฮิวด้วยนะใช้เลือดสูบฉีดให้เต็มเปี่ยม เอาเอาโผล่มาแต่หัว ไม่รู้ว่ายิงไปแล้วอ่ะ โอ้ดูไหมเนี่ย เออได้มาอยู่เจ็ดพัน แหมแต่ไม่ตายอ่ะไม่จมอ่ะ เดี๋ยวเกียร์ถอยดีกว่า โอเคโอเคได้อยู่ แล้วมีฮิเดนเบิร์กมาเพิ่มอีกเหรอถามจริง ไอ้เมื่อไหร่โซน A มึงจะดัน A กันได้สักทีวะครับพี่มีอยู่ลำเดียวนะพี่ไปกันตั้งห้าหกลำนะพี่ไม่มีปัญญาดันกันเลยหรือ ทางนี้แม่งสะบักสะบอมกันหมดแล้วเนี่ย ไอ้ โอ้โหเรียบร้อยทีสิบเอ็ดเราไปละ คนในแก้นกลับเถอะเพื่อนเออ กูอยู่ไม่ได้นะ จัดไป โกนแกนต้องถอยอ่ะมันมันสู้ไม่ได้นะถ้าเจอฮอลแลนด์เจออีกทีหนึ่งอ่ะ คนเด้เขาเอาจมเลยแหละ จริง อุ้ยอู้โดนไปห้าลูกอันนี้เจ็บ เจียด เจียดตายแล้วด้วย สำหรับคนเด้อ่ะ เหลืออยู่สามพัน ไปชุดหนึ่ง ผม reload ยี่สิบสี่วิอะ reload อย่างไวเลย โอ้โหเลี้ยวพยาค่า เอาเลยสองร้อยเอาไปกินเลย โคแกนเอาไปกินเลย ใครก็ได้ยิงให้จมก่อนก่อนมันฮิวเนี่ย เออโอเค อันนี้ไม่ว่าเลยแบบลัดล้าไปเลยแหละ ยังไงมันต้องช่วยกันอยู่แล้ว ดูก่อนแต่มันมีฮอลแลนด์แบบถ้าไม่มีฮอลแลนด์นะผมอาจจะ สนใจวิ่งเข้าไปบวกกับ อิกิชิมะก็ได้
Nope.
โอเคทางโน้นเริ่มดัน cap กันได้แล้ว ผมอยากปล่อยอิกิชิมะให้มายิงฟาเลม เอ เอฟ เค นี่มากเลยอะแบบ เอ เอฟ เค ได้ยังไงวะ นี่ตอนเช้าเลยนะเพื่อน ที่บอกนะนายยังไม่ตื่นเหมือนกัน โดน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 ปลอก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 สี่พันเหมือนเดิม เอ้ยเริ่มหันมาสนใจใคร หันมาสนใจเราเหรอ เอาจริงดินี่ไอเนี่ยชาเลมเนี่ย เอ เอฟ เค เนี่ยยิงไปดิ เออเออโอ้สองพัน อ้าวคนอะไรทางโน้นโอเคผมถอยไปยิงเขาเลย ได้เวลาล้างแค้นเราแล้วเว้ย จัดไปชุดหนึ่งครับ ถ้าแบบเนี้ยสู้ได้ ถ้าหันหลังให้เนี่ย เออโอ้สามพัน ดีมากชิกิชิมะ ปรบมือให้ที่ยิง เอ เอฟ เค ให้เรา แต่ถึงอย่างนั้นนายกับเราก็ต้องมาบวกกันอยู่ดีนะเพื่อน เล็งหัวนี่แหละ ถอยไปใช้ปืนลองอ่ะ <laughs> คิดดูดิ เออหมื่นสอง เดินหน้ามาเดินหน้ามาอีก เหมือนเขาเตรียมตัวถอยอะเออเหมือนเขารู้ว่าเข้าระยะปืนรองเราแล้ว โอ้เกียร์ถอยเกียร์ถอยตอนนี้มันไม่ทันแล้วไอ้สอง อ่ะ เออโอ้โหเดี๋ยว โหลดเฟส จัดไปชุดหนึ่ง เฮ้ยเขาเปลี่ยนมาเป็นลูก เอช อี ว่ะ นี่มันชิกิชิมะยี่ห้ออะไรวะเนี่ย เออติดไฟแล้ว ลำนี้ขอเถอะ พี่ขอเถอะนะน้อง reload reload เราต้อง last shot แล้ววะ ผมไม่ได้หรอกผมไม่ล้าผมไม่ได้เลยเนี่ย ฮะ ยิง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  <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ โอ้โห นี่ฮิวไปอีก เออโอเค โอเคชนะได้ตังค์มาหกแสน damage แสนห้า หักค่าซ่อมเหลือสี่แสนสี่โอเคไปเราไปลุยกันต่อ อ่ะลำที่สองไม่ให้เป็นการเสียเวลาจัดไปเลยแล้วกัน ได้ไหนก็เอาอันนั้น มิดฟูรี่เหรอเนี่ยโอเคตามนั้นไม่มีทางไปถึงโอไฮโอหรอก ลบรายชื่อออกด้วย อ๋อได้เป็น top tier เว้ย เอาเรื่องเอาเรื่องตาเนี้ยยังไงก็ต้องเอาให้สุดเอาให้คุ้มหน่อยไหนๆก็ได้สุ่มมาเป็นมิตซูรี่ละ map นี้นี่คือแบบน้ำน้ำมันสวยมากอะ่ะเอ้ยแต่มันมีอีก map หนึ่งแต่ผมจำชื่อ map ไม่ได้ว่ามันชื่อ map ว่าอะไรอันนั้นน้ำสวยเหมือนกันนะ แบบสีฟ้าครามสวยน่ากระโดดเล่นต้อนรับสงกรานต์ช่วงนี้มากเลย แต่สงกรานต์ผมก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว <laughs> ผมจะนั่งเล่นเกมนั่งอัดคลิปอยู่นี่แหละ
Nope.
โอ้เนี่ยเห็นไหมฝั่งเขาเนี่ยกลาง fighter ฉลาดมาก แบบกลางไว้ข้างหลังอ่ะไม่มีใครไปยิงอ่ะ ทำไมฝั่งผมไม่ทำแบบนั้นบ้างวะ ฮะ ไม่เข้าใจเลย ฝั่งเรานี่ไม่มีกลางไฟตรง fighter ไว้หรอก เหมือนทีมดีๆผู้เล่นดีๆจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเสมอ ไม่เคยอยู่ฝั่งเรา อย่างเช่นเดียวกันกับคำสุภาษิตที่เรียกว่าฝ่ายแดงมักชนะเสมออะไรอย่างเงี้ย เทลลิน กำลังวิ่งมาด้วยแต่ระยะค่อนข้างไกลนะ จัดไป โอ้นี่ขนาดยิงยังไม่มีคนเห็นน่ะ ที่ดูว่าไร้การ spot ขนาดไหน โดนไหม
Nope.
โอ้โหนัดเดียว ทะลุด้วยนะ เรือไปฆ่าเขาจมไปเรียบร้อยแล้วเว้ยเฮ้ย สบายแล้วเด็กแบบเนี้ย จัดไปโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าเขามาเต็มเลยเพนอยู่ก็บ้าแล้วแบบเนี้ย เออหนึ่ง Citadel เกือบจมแหมถ้าจมนะ กินหมี่แล้วเมื่อกี้ ไป แล้วเมื่อไหร่เลนนี่มึงจะมาช่วยกูสักทีเนี่ยอยู่กันโคตรละไกล ไม่จมด้วยเหลือพันห้า โอริเพนโตยังอยู่ที่เดิมว่ะ โอ้ โอ้จะตาย จะตายจริงนะเนี่ย โอ้ต้องรอกำลังเฝือมาวะแล้วค่อยมาเคี้ยวไอ้สองลำเนี่ย ผมไม่หนีละ ผมไม่หนีแล้วนะ ผมจะเดินใส่แล้วทีเนี้ย เหนื่อยกับการหนีมากเลยในที่สุดเพื่อนก็มาสักที กว่าเพื่อนจะมานะผมก็แบบสะบักสะบอมแล้ว เหมือนคนนี้จะเตรียมถอยแล้วอ่ะเขารู้งานว่าแบบ ถ้าไม่หนีก็ตายอะไรอย่างเงี้ย
Nope.
ผมเล็งนี่ก่อนเลยรีเพนโต้เนี่ยอันเนี้ย ความแค้นส่วนตัว ผมบัฟฟาโลนี่เขาจมอยู่แล้วแหละ เออหนึ่ง Citadel อย่าคิดจะวิ่งไปชนเพื่อนเราหายจัดไปอีกหนึ่งชุด Reload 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 ร็อกอือหือ เกินนะเขาจมไปแล้วแหละปล่อยเขา เดี๋ยวน้อยเจนบาร์ก็ยังรอด ยาว ผมไม่ค่อยชอบปืนอเมริกาเลยมันมีความมั่นใจว่ามันจะยิงโดน งงไหม ไม่งงเนาะ มันรู้สึกกระสุนมันปิวๆอ่ะ เหลือผมลำเดียวแถวเนี้ย แต่ไม่น่าห่วงนะ เพราะฝั่งเขาก็น่าจะเหลือเลือดกันไม่เยอะเท่าไหร่แต่ฝั่งทางนู้นอ่ะเหมือนจะดันกันไม่ได้เลย
Nope.
โอ้เงียบกิ๊บกระสุน ช่างเงียบอะไรยิ่งนี้ ถ้าผมจะยิงผมก็ยิงกับเทลลินก่อนเว้ย แล้วก็อย่าให้ถูกลุมสามลำไม่งั้นเราจะซวยเหลือหลาย เดินไฟเดินไฟ อย่าให้รอด เอาให้จมเลย เดี๋ยวจะกรีด เฮ้ยผมเข้าไปชิดได้เว้ย สบายแล้วเราแบบเนี้ย เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนนี่ก่อน เฮ้ยทำไมเขายิงได้วะ โอ้แต่ผมไม่มีมุมยิงเขาเลยอะ ตรงนี้ละมั้งเนี่ย โอ้โหนัดเดียว ถ้าเป็นไปได้นะ เราจอดตรงนี้แล้วก็ยิงเทลลินไหม แต่ผมไม่คิดจะออกไปอยู่แล้วนะออกไปนี่คือแบบแตกแน่นอนครับ อย่าหาทำเอานี่ดีกว่า โดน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  โอ้โห เรือลำง่ายๆเปิด อะไรแบบเนี้ย โอ้โหเหมือนเตรียมฝาโตเลย ไอเรือนั่นน่ะเตรียมฝาโตแล้วอ่ะ เหลือไว้ทำไมสองร้อย โอ้ หิวก่อน หวน โอ้โหติดไฟด้วยวะ คลิปแล้วอ่ะ เออได้เลยสวย ผมกลัวไอ้นี่มันสาดตอมากเลย มุมเรายิงไม่ได้นะเนี่ย โอ้โหแต่เขายิงได้ ข้อเสียของการมีเรือสูงเกินไป พอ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 มุมนี้แหละ จัดแม่งเลย เออนั่นแหละจบ โอ้โหกูก็จบเหมือนกัน โอ้ยจะบ้าตายโคตรเสียดายลำนั้นเลยแม่งเหลือสองร้อยอ่ะ โอ้ยได้มาเก้าแสน เก้าแสนเก้าได้ไปหมื่นสี่ได้มาสองเหรียญ แนนทีมพันเก้า โอ้เก็บเงินดีจริงๆเลยมิสซูรี่แต่แบบเก็บดีจัดๆนะขนาดว่าไม่ใช่บัญชีพรีเมียมนะเนี่ย ไปเราไปลุยลำที่สามเลยแล้วกัน
Nope.
เรามาสุ่มเรือลำสุดท้ายกันเลยดีกว่ามาว่าจะเป็นลำไหน แต่ไปทุกคน let's go ตึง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 โอ้โคลัมโบจัดไปพี่ อ่าแบบนี้ผมชอบผมชอบแบบนี้ที่สุดละ บรรยากาศดีเล่นง่ายคลายอารมณ์คลายร้อนด้วยคลายเรากันเถอะเอ้ยผมเจอผมเจอแคนเก่าผมมา เนี่ยแคนเนี่ยผมเคยอยู่มาก่อนนะแต่ก็แบบ ก็ไม่ได้แบบฝุงฟิงกับใครหรอก ปชิปเฟนมิโนทอร์ ลูเฟน่า ยามาโตะ อืมเอ๊ะ ยามาโตะนี่คนไทยหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้นะ เห็นอะไรฟ้าๆผมตีเป็นคนไทยหมดเลย เพื่อนเราถอยกันเถอะเราอย่ามาอยู่ใกล้เกาะเลยมันอันตรายวะ ไม่งั้นอาจจะถูกมิโนทอร์ได้นะ โอเคได้มาหมื่นฟรี โอ้โหเดี๋ยวมาเพียบเลย มาเพียบ เปิดควันเถอะ <laughs> ตาย แบบเนี้ย ตายแต่ต้นเกม หนึ่งลูก สองลูกโอเคน้ำไม่ท่วมไปไปไหนก็ไป ไปยามาโตโพ จัดไปเข้าไปชุดหนึ่ง ทีวีน่าเห็นเราแล้วแหละ โอเคหกนัด damage สองหมื่นสอง แม่แต่ละนัดมันเจ็บๆทั้งนั้นเลยแหละลำเนี้ย โอ้โดนสวนมาหมื่นหนึ่ง โอ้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 อะไรวะเนี่ย โอ้โหเครื่องบินเขานี่เฟี้ยวฟ้าวชะมัด กูถอยละเจ็บ เจ็บตัวแบบเนี้ย โอเคแปดพัน ไม่ไหวซีวีไม่เล่น spot เลย แบบเหมือนพยายามจะไปทำ damage อย่างเดียวอะไม่มีกลาง fighter spot เลยสักกะเอะ อย่างเงี้ยเพื่อนเข้าไปคือตายเปล่าครับ
Nope.
โอ้แต่ฝั่งเรานี่โดน spot รัวๆเลย อ้าวฟชิเฟนอยู่นี่ จัดไปสิพี่ ส่วนคอนเด้นี่จมแน่นอนไม่รอด โจไม่เข้าเจ็ดนัด ฝุดฝุดไปเลย เรียบร้อย คอนเด้แตก ลาก่อนนะเพื่อนเก่า ผมกล่าวว่าแบบ แหม่เฟจิเฟ่น่าจะแบบเจ็บแล้วแล้วเมื่อกี้ ใครยิงมาวะเนี่ยลุยเฟน่าเหรอ โอ้ยอีเกิลมาแล้วกูโดนอีกแล้วนี่ อีเกิลยิ่งแต่ชอบผมอยู่ เปิดควันเลย <laughs> เปิดควันพลางเลยตัวเนี้ย ไม่ไหวแล้ว อีเกิลมาถี่มากอะ ทีวีเราเกิดตรงนี้แทนที่จะแบบมาช่วยทางนี้นะไปช่วยทางอื่นทางไกลๆซะงั้น แต่บ้าตาย
Nope.
เฮ้ยเฮ้ย เฟจิเฟน จะโผล่มาทำไมเนี่ย โอ้โหมุมผมยิงไม่ได้เลยวะ ก็แบบหันท้ายเข้าอ่ะ แต่อันเนี้ยยิงได้ <laughs> ยิงก้นแล้วกัน เออเออเออโอ้โหกระเด้งหมดเยี่ยม แล้วเพื่อนเราวิ่งเข้าไปเนี่ยไม่รอดนั่นน่ะ เผลอๆไม่ได้คิวด้วยนั่นน่ะ โอ้โห ตัวมันล่อฟื้นแล้วนะ โอ้มิโนทอร์อยู่นี่ เล็งก่อนเลย จัดไปชุดหนึ่ง เหมือนเขาจะไม่รู้ตัวด้วยนะ ว่ากระสุนไปหาเขาแล้ว โอ้โหเจ็บ โดนไปหมื่นฟอง ส่วนเทสิบเอ็ดเรานี่จมแน่นอนครับ damage ผมเพิ่งแสนเดียวเองอะ ยังไม่หนำใจเลยอะ ไอทางนู้นเนี่ยบุกกันได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ทางนี้ต้องยิงช่วยกันยิงแล้ว โอเคแปดพัน โอคายุ เสียดายตรงระยะยิงมันสั้นมากเลยถ้ามันยาวกว่านี้ ผมว่าจะฝุดกว่านี้ เรือบรรทุกเครื่องบินอยู่นั่นโอ้แต่ไม่ต้องไปยิงมันหรอก ยิงไปก็ไม่เข้าครับ ยิงนี่ดีกว่าเนี่ย สองนัดแปดพัน เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้านี่เข้าแคปเลย แล้วก็จัดการเฟจิเฟนเฟดก็จัดการ แต่ตัวพลอมนี่ไม่ไหววะ ยิงมันยาก มึงมาช่วยทางนี้มั่งเถอะเขาจะตายกันหมดแล้ว โอ้โหมิโนทอร์ ป้อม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 หัน ไป เอออึดไว้ โอ้โห ยิงมิโนทอร์โคตรแรงอะ แต่เขาก็ยิงผมแรงเหมือนกัน เดี๋ยวตัวไปดูว่ะเราต้องรีบวิ่งแล้วนะ ดีมากปฏิเฟนจม อึดไว้ลูกอึดไว้ แข็งใจไว้ลูกสาม สอง หนึ่งเป่ามันลงลงไปเลย เอาป้อมหลังไม่ได้ยิงเหรอ ไป สองนัดเหลืออยู่สามพันจมเถอะ เออนั่นแหละดี เหนื่อย โอ้ฟรีวีก็มาเออไม่ใช่ฟรีวี จ้าโอ้โหติดไฟดับ ออกขวาไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า
Nope.
สุดท้ายแต่ก็อาจจะไม่ท้ายสุดมั้ง อ้าว โดนอีกแปดพัน เกือบขีดอะไอหมอนี่ เอาไปเลยชุดหนึ่ง ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน ผมโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดมาชุดหนึ่งนี่ผมจมเลยนะ อ้าวอีเกิลจมไปแล้ว ดี เอาไว้นี่ต่อ โอ้ยยามาโตะผมก็จมว่ะ ทำดีมากทำดีเพื่อน ห้าพัน reload ให้ไวเราจะเอาไอ้นี่ให้จม คิวนี้ต้องเป็นของผม และฮอลแลนด์ก็กำลังจะจมแล้วตอนนี้ <laughs> ฮอลแลนด์อึดไว้เพื่อน นายอึดไว้ สามสองหนึ่งยิงเถอะ เออโอ้ยยังจะฮิวขึ้นมาอีกนะ ไปแล้วครับ ขอหมื่น โอเคสวยงามได้ล้างแค้น เออจบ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  โอเคเกมที่สามก็ได้รับชัยชนะมานะฮะได้ตังค์มาสองแสนห้าโอ้ตังค์น้อยอยู่แล้วมันเป็นเรือสายวิจัย tier สิบเนาะ damage แสนหก ประสบการณ์สองพันสามโอ้มิโนทอร์เล่นดีมากครับต้องแบบ ชมเชยอะไรหนึ่งกะโหลก สองกะโหลกฮอลแลนด์ด้วย หนึ่งกะโหลก สองกะโหลกโอเคตามนั้น ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในเรือลำถัดไปสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ